แม่บ้านฝากถึงแม่ขวัญอุษามณี เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวขวัญอุษามณีไวทยานนท์ดารานักแสดงสาวสวยระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนานเรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นขึ้นมาจากกรณีที่มีหญิงคนหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความผ่านสังคมออนไลน์ระบุว่าถูกนายจ้างที่เป็นดาราดังใช้งานเยี่ยงทาสให้กินข้าวจานเดียวกับหมาแถมทำงานไม่ได้เงินค่าตอบแทนอีกต่างหากทั้งนี้กับเรื่องดังกล่าวหลายคนก็ได้พุ่งเป้าไปที่นักแสดงหญิงขวัญอุษามณีไวทยานนท์เนื่องจากเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวเพิ่งจะมีการโพสต์รับสมัครคนมาดูแลสุนัขและแมวแถมพิกัดบ้านยังอยู่รามอินทราซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับทางด้านของหญิงสาวที่มีการโพสต์อีกต่างหากกระทั่งล่าสุดทางด้านของนักแสดงหญิงก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวยอมรับว่าโพสต์ดังกล่าวน่าจะหมายถึงตัวเธอเองแต่เรื่องทั้งหมดนั้นตรงกันข้ามพร้อมเล่าว่าตนได้รับแม่บ้านมา2 คนเพื่อดูแลสุนัขและแมวโดยให้ทั้งสองทดลองงานและกินอยู่ที่บ้านก่อนทว่าหลังจากที่ทำงานไปได้เพียง3 วันแม่บ้านกลับทำสุนัขตัวหนึ่งของตนเกือบจากไปตนจึงให้ออกส่วนเรื่องที่ใช้งานโดยไม่หลับไม่นอนและกินข้าวจานเดียวกับหมานั้นนักแสดงหญิงชื่อดังบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงเลยและที่บ้านตนก็มีพนักงานออฟฟิศอยู่พร้อมบอกใครจะไปทำแบบนั้นต่อมาแม่บ้านคนดังกล่าวก็ได้ออกมาเปิดใจเพิ่มเติมว่าตนได้เข้าไปทำงานตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ออกมาจากบ้านดาราคนดังกล่าวแล้วซึ่งตนได้เข้าไปทำงานจากการที่เห็นดาราคนนี้โพสต์รับสมัครงานแล้วก็ติดต่อทักแชทไปโดยหน้าที่ตอนนั้นเขาบอกว่าจะให้เราไปเลี้ยงน้องหมาเพราะจะมีหมาที่ป่วยอยู่ที่ต้องคอยดูแลคอยป้อนข้าวป้อนน้ำซึ่งตอนแรกตนก็ไม่ได้เอะใจเพราะเขาบอกว่าให้หาคนมาด้วยอีกหนึ่งคนตนก็เลยเรียกน้องของตนไปด้วยซึ่งดาราคนนี้ก็ไม่ได้ถามข้อมูลอะไรเราเลยว่าเราเป็นคนที่ไหนมาจากไหนเขาแค่บอกว่าถ้าจะมาก็มาได้เลยซึ่งตนก็เอะใจในตอนนี้ว่าทำไมไม่ถามรายละเอียดอะไรเราเลยเพราะเป็นถึงบ้านดาราทำไมรับคนง่ายๆแต่ตนอยากทำงานมากกว่าก็เลยขอยืมเงินเพื่อนมาเป็นค่ารถเพื่อเดินทางไปบ้านของเขาหลังจากนั้นตนก็เดินทางไปถึงบ้านของเขาประมาณ 4-5 โมงเย็นแต่ในตอนนั้นก็มีแม่บ้านคนใหม่เข้ามาแล้ว1 คนเป็นคนกะเหรี่ยงเพิ่งมาช่วงเช้าวันเดียวกันไม่มีแม่บ้านเก่าอยู่เลยแล้วดาราคนดังกล่าวก็บอกว่าในส่วนของการดูแลหมาต้องทำอย่างไรบ้างซึ่งหมาของเขาเป็นหมาป่วยเป็นหมาแก่ตัวเล็กๆที่เดินไม่ได้จากที่ตนได้พูดคุยกับแม่บ้านคนใหม่อีกคนเขาก็เล่าให้ฟังว่าพอเข้ามาถึงแม่บ้านคนเก่าก็ออกไปเลยโดยที่ไม่ได้พูดอะไรแต่ตนก็คิดว่าคงไม่มีอะไรต่อมาช่วงกลางคืนหมาเขาก็ไม่ยอมนอนร้องตลอดเหมือนอยากจะเดินแต่เดินเองไม่ได้ต้องช่วยจับทั้งคืนกว่าหมาเขาจะนอนก็ตี 5 แล้วพอ6 โมงเช้าเราก็ต้องตื่นมาทำงานแล้ว แบ่งหน้าที่กันทำนอกจากเลี้ยงหมาแล้วก็ต้องช่วยกันทำงานบ้านด้วย เพราะดาราคนนี้บอกว่าถ้าหมาหลับแล้วก็ต้องช่วยกันทำงานบ้าน ถ้าหมาตื่นก็อุ้มหมาไว้ข้างหนึ่ง แล้วมืออีกข้างถ้าว่างก็จับนู่นจับนี่ ซึ่งตนก็งง แล้วถามเขาว่าไม่มีเวลาให้นอนเลยหรือ เขาก็บอกกับเราว่าถ้าว่างจริงๆก็นอนได้ แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีเวลาว่างให้ตนนอนเลย พอทำงานไปได้แค่2 วัน แม่บ้านอีกคนก็ขอลาออก เขาบอกว่าเขาไม่ไหว เคยทำงานแม่บ้านมาก่อน มีประสบการณ์มา8 ปี แต่ไม่เคยเจอนายจ้างแบบนี้เลย เอาจานข้าวที่คลุกข้าวให้หมา แล้วมาให้เรากิน ซึ่งตนก็บอกแม่บ้านคนนั้นไปว่าอดทนสัก1 เดือนได้ไหม เพื่อจะได้เงินเดือน แต่เขาก็บอกว่าเขาทำไม่ไหว ขอลาออกดีกว่าสำหรับเรื่องค่าจ้าง ดาราคนดังกล่าวก็ไม่ได้ระบุว่าจะจ้างงานในอัตราเงินเดือนเท่าไหร่ เพียงแต่บอกว่า10,000 กว่าบาท แล้วขอดูการทำงานก่อนว่าจะให้เท่าไหร่ ซึ่งตนก็ทำงานได้เพียง3 วันเท่านั้น เพราะทำต่อไม่ไหว ทนคำพูดเขาไม่ไหว อีกอย่างคือลูกตนก็ยังเด็กอยู่ด้วย ตนก็ต้องทิ้งลูกมาทำงาน เพราะคิดว่ามันจะดี เพราะเป็นบ้านดารา ก็เลยพากันไปกับน้องสาว2 คน แต่พอแม่บ้านอีกคนขอลาออก ตนก็ไม่อยากจะอยู่แล้วซึ่งก่อนที่ตนจะออกมาจากบ้าน ตนก็ได้พูดกับแม่เขาว่า ถ้ายังทำตัวแบบนี้อยู่ ก็หาแม่บ้านไปเลยยาวๆ เมตตาหมา แต่ไม่เมตตาคนด้วยกัน แต่เขาก็เงียบไม่ได้พูดอะไร